ครับกวีรางวัลมติชนอวอร์ดนะครับขึ้นมากล่าวนะครับกวีสักเล็กน้อยครับผม
ครับก็เป็นการต้อนรับสักหนึ่งบทนะครับเพราะงานนี้เรามีทั้งบทกวีเรามีเสียงเพลงเรามีมโนราลงเงงนะครับเรามีภาพวาดนะครับก็ขอ
ตนะนะครับหรือว่าอบัวซันนะครับก็ มีงานกวีบ้างประปรายนะครับ กี่หยดหมึกตวัดวาดอย่างอาถรรพ์ อยากให้มาวันนี้นะครับก็เลยเขียนกวีขึ้นมาบทหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกชีวิตเขียนขีดฝัน ยืน แต่หัวใจยังคงเป็นเช่นเต่า จนก่อเกิดความหวังกระทั่งวัน
พี่พี่น้องนะก็เชิญกันมาได้เลยนะครับมีมีงานมีผลงานของ
นะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ ทำหน้าที่ซึ่งศิลปะนะครับ มีจิตใจรักซึ่งศิลปะครับตั้งแต่วัยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ทำงานเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับเช่นแกะสลักไม้บอนไซนะครับเรามี เขาอาจจะเคยก้าวพลาดไปบ้างแต่ศิลปะนะครับชักนำให้เขากลับมาสู่หนทางที่ดีด้วยดนตรีลานข้าวนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับและก็ขอบคุณนะครับทาง ศิลปินทุกแขนงนะครับผู้ทำงานศิลปะทุกแขนงนะครับในสตูลไม่ว่าจะเป็นภาพวาดบาติกนะครับภาพถ่ายตูลนะครับเผยแพร่ออกไป ให้เยาวชนนะครับคิดดีกระทำดีนะครับและศุกร์หน้านะครับมาเชิญชมงานศิลปะนะครับ
งานมานี่เฉพาะงานนี้ก็เป็นเป็นสิบสิบเป็นยี่สิบนะครับเพราะหลายๆงาน และงานไม่ว่าจะเป็นเยาวชนที่กำลังก่อกลุ่มกันขับเคลื่อนเรื่องเอ่อที่มีคุณค่าทางสังคมต่างๆนะครับเราก็เลยไม่สบายใจในขณะที่ว่าศิลปินตายไปพร้อมกับความห่วยแห้งบางครั้งนะครับเพราะว่าบางคนมีงานเยอะแยะที่บ้านแต่รุ่นนะครับคุณจรูญ ทศกุลด้วยนะครับในการให้พื้นที่และเราก็มีสอนนะครับที่ดำนะครับดำสตูล ก็นี่เป็น ไม้ พี่ธีรวุฒินะครับธีรวุฒิจันทศักดิ์สุขนะครับสตูลนะครับก็ติดตามกันนะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณ
จินตลีลาจำนันผันอารมณ์ ขอบคุณมากค่ะ
ณลานข้าว ลานศิลป์ลานตาณลาน